สวัสดีครับ กลับมาพบกัน ในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม เพื่อดูทิศทางราคาทองคำ และค่าเงินบาท การสู้รบระหว่างรัสเซีย กับยูเครน ยังยืดเยื้อ และยังเป็นตัวแปรที่จะทำให้ราคาทองคำ ผันผวน ลองกลับมาดูในเรื่องของกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าราคาทองคำ เมื่อวันศุกร์ แกว่งตัวผันผวน และปรับตัวลงทดสอบ แนวรับ กรอบบนของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะยาว ระหว่างการซื้อขาย ราคาทองคำปรับลงไปทำจุดต่ำที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ก่อนที่จะกลับขึ้นมาปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญ แท่งเทียนปรากฏเงาส่วนล่าง สะท้อน ถึง แรงซื้อ ที่กลับเข้ามาจากการปรับลงไปทดสอบแนวรับสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นลบ ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ มีทิศทางการปรับตัวขึ้น ระยะสั้น ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญ โดยมีกรอบบนของช่องแนวโน้มขาขึ้น ระยะสั้น เป็นแนวรับร่วม ราคาทองคำยังเคลื่อนตัวอยู่ในช่องแนวโน้มขาขึ้น <coughs> ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สองพันสิบเก้า เหรียญ และ สองพันสี่สิบเก้า เหรียญ ตาม ลำดับ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญ และ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญตามลำดับ สำหรับ การซื้อขายทองคำในวันนี้ <coughs> แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อราคาปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สองพันสิบเก้า เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ ตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ สองพันสิบเก้า เหรียญ สำหรับทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟรายวันเราจะเห็นว่าค่าเงินบาท ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สอง และกำลังปรับตัวขึ้นทดสอบแนวรับกรอบบนของช่องแนวโน้มขาลงระยะกลาง ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กรณีที่ค่าเงินบาทสามารถยืนปิดเหนือแนวต้านนี้ได้ ค่าเงินบาทจะเปลี่ยนทิศทางปรับตัวขึ้น นั่นหมายความว่าค่าเงินบาทจะมีการอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง โดยมีจุดสูงเก่าเป็นแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสามบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ สัญญาณ ไอ เอส ไอ เป็นบวกขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ มีทิศทางการปรับตัวขึ้นในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสามบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์และ สามสิบสามบาทหกสิบสองสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบสามบาทสิบสองสตางค์และ สามสิบสองบาทแปดสิบแปดสตางค์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบสามบาทสิบสองสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สามสิบสามบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อค่าเงินบาท ปรับตัวขึ้นปิดเหนือ สามสิบสามบาท สี่สิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือทิศทางของราคาทองคำและค่าเงินบาท ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สวัสดีครับ